สวัสดีครับพอนี้นะครับสองเกษตรอีสานพื้นบ้านครับ มาเมื่อนี้ผมก็จะได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะครับการเลี้ยงปลานิลในนาข้าวครับเพราะว่ายุคนี้ก็เป็นยุค อันยังกับแพงเนาะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าจะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดหรือว่าเป็นอาหารการกินทุกอย่างกับแพงครับผมก็เลย คิดว่าเฮ็ดจังใดจังสิลด รายจ่ายลงได้เนาะครับผมก็เลย คิดว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงปลากินเองครับอ่าเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยทุกอย่างกินเองครับ วิธีการเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ก็บ่ยากครับแต่ว่า อันดับแรกเลยครับก็ต้องมีมีแหล่งน้ำครับอ่าอันดับแรกก็คือมีมีแหล่งน้ำก่อนเพราะว่า เลี้ยงปลาก็สิมาอาศัยแต่น้ำฝนเลยมันก็บ่ได้เนาะครับเนาะบางเทื่อฝนบ่ตกฝนแล้งไปเฮาก็ ปลาเฮาก็อาจจะตายได้ครับเฮาต้องมีแหล่งน้ำอันดับแรกคือมีแหล่งน้ำครับคือของผมผมก็มีแหล่งน้ำครับอ่ามีแหล่งน้ำแล้วก็อันดับสองก็คืองานนาเนาะครับเนาะไผมีนาครับนาก็บ่หลายดอกครับประมาณงานหนึ่งอ่าหน้างานหนึ่งครับ คันพูดถึงเฮาไปเฮ็ดข้าวงานหน้างานเดียวนั่นก็ได้ข้าวก็บ่กี่สอบดอกครับแต่ว่าคันเฮามาเลี้ยงปลาครับอ่าเลี้ยงปลา ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังลงไปในนางานเดียวครับสามารถ สามารถเลี้ยง เลี้ยงชีพเฮาได้ตลอดปีครับบ่ว่าจะเป็นปลานิลว่าเป็นหอยขมหอยเชอรี่หยังทุกอย่างนะครับที่เฮาปล่อยลงในงานหน้างานเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จักหน่อยผมจะพายางเบิ่งไอ้ งานหน้าที่ผมเลี้ยงไว้เนาะครับว่ามันจะได้ผลส่ำใดเนาะครับ อ่า เลี้ยงอันดับแรกนะครับที่ผมบอกมาคือแหล่งน้ำแล้วก็งานนานะครับบัดนี้เป็นแม่พันธุ์ปลาครับ แม่พันธุ์ปลาที่แรกกันเฮาบ่มีครับเฮาบ่มีเฮากลับไปซื้อซื้อทางใดก็ได้ครับซื้อมาจาก สิบแม่สิบกว่าแม่จังซี่ครับตัวตัวผู้ตัวแม่สมกันครับก็มาปล่อยลงในงานนาครับอ่าการเลี้ยงปลา ในนาข้าวแบบ ธรรมชาตินี่เขาเลี้ยงง่ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะพายางเบิ่งตอนนี้ว่าของผมมันกำลังจะได้ผลแล้วครับตอนนี้ผมก็เลี้ยงมานี่ก็ เดือนกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งครับ อ่านี่ครับ หน้าที่ผม เลี้ยงปลาครับตัวนี้ ตอนแรกผมก็ดำนาครับแต่หลังๆมานี่ผมก็จะบ่เอาเขาเลยครับผมเห็นปลาหลายแห้งครับ ตอนนี้ช่วงเช้านี่ครับ อ่าตอนนี้ในงานหน้างานนี้ของผมก็จะมีเป็นหอยขมแล้วก็หอยเชอรี่ กับปลานิ่นปลาตะเพียนปลาอีสบหลายอย่างครับปลาสมกันอยู่นี่ อ่ะนี่ครับ กกเขาซุ่มนี่ผมก็ตัดลงครับอ่าตัวนี้ตัดเป็นอาหารปลา อาหารปลาอาหารหมักหอยครับนี่ ผมเกี่ยวลง เกี่ยวลงให้หอยกินหอยนะครับหอยขมขึ้นมายังมือเช้านี่ เป็นหอยนะครับ จะเป็นลูกปลานิ่นอาจจะเลี้ยวบ่ค่อยเห็นปานนั้นครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะพายางเบิ่งเรื่อยๆครับ อ่านี่ครับบางทีละหอยครับ มีทุกกอกอเขาครับผมตัดออกครับจะมีทุกกอเลยครับหอยหอยขมครับมันจะขึ้นมาอยู่น้ำนี่แหละครับนี่หลายครับหอยอยู่นี่ จะเป็นหอยขมหอยเชอรี่ครับตัวนี้กำลังออกแม่แพร่พันธุ์แบบหลายผมเอามาปล่อยลูกนี้กับประมาณคู่หนึ่งอ่าคู่หนึ่งตัวนี้ก็หลายเลยลูกปลานิ่นครับ อาจจะแนมเห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะ ลูกปลานิ่นอยู่นี่ก็ ห่วย หลายหมื่นก็โตเลยครับอยู่นี่ลูกปลานิ่นเดี๋ยวนี้ประมาณหลายหมื่นหลายหมื่นโตครับ อ่าหลายหมื่นโตครับ วิธีการเลี้ยงกะวิธีการเกลือก็บ่ค่อยยากหรอกครับโอ้เกือบหมื่น เกื <laughs> อบตกกันหน้า บางทีละครับหอยครับนี่ยามมื้อเช้าจะขึ้นมาอยู่ตาม ตามกอเขานะครับหลายครับเป็นกำๆเลย อีกจักหน่อยเพิ่นใหญ่มากนี่ครับ ทำรายได้ให้เฮาอยู่นี่บ่หน่อยนะครับเนาะ แต่มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งการวิธีการดูแลการเลี้ยงนะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็จังสีมาบอกว่า มันใหญ่แล้ว เอาไปเฮ็ดจังไดแหน่รายได้เท่าใดแหน่เดี๋ยวผมจังสีถ่ายคลิปต่อไปครับมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งการ การดูแลครับ สำหรับแรกนี่ครับมันก็บ่ยากหรอกครับ นี่คือเฟื่องครับเป็นหนึ่งเป็นปลา จะเป็นปลากินพืชนี่คือเลี้ยงง่ายครับปลากินพืชเป็นเตาเฟื่องครับเฟื่องเขาเท่านี้แหละครับเขามากองกองไว้นี่ครับ กองไว้ หอยก็จะมากินปลาก็จะมากินครับเวลามันเปื่อยแล้วปลาก็จะมากินครับ หลังจากนั้นก็คือมีผักบุ้งนะครับผักบุ้งกระถิ่มลงครับ นี่จะเป็นผักบุ้ง หรือจะเป็นใบมันสิครับ ใบมันสำปะหลังสิเพิ่นก็กินเบิดครับ กินง่ายครับปลากินพืชนี่เลี้ยงง่ายครับ แต่ว่าหัวอาหารหัวอาหารก็บ่เปลืองหรอกครับ คืออยู่นี่ของผมเลี้ยงอยู่นี่ก็สอบหนึ่งผมก็ได้สี่เดือนเหมือนครับ แต่อันดับแรกคันปลาปลานิ่นน้อยนี่ก็ สิใส่หัวอาหารปลาดุกหน่อยครับเพราะว่า วิตามินมันจะหลายกว่าหัวอาหารปลานิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็อยากให้เห็นปลานิ่นหน่อยอยู่เดี๋ยวผมก็จะย่างทายเบิ่งเรื่อยๆครับแต่ปลานิ่นโอ้แบบหลายอีหลีครับเต็มพื้นน้ำเลยครับอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวพายางเบิ่งครับ เขาตัวนี้ผมก็ ปลูกไว้อ่าแล้วปลูกไว้ก็เป็นเป็นโฮมเป็นเงาเพิ่นละครับ เวลามันแดดมันยังเพิ่นก็แล่นกับไปสวนโฮมสวนหยังนะครับเนาะ เวลาช่วงเช้าเพิ่นก็ออกมาสวงมองนี่ละแถวแถวผมตัดออกนี่ครับ พูดเต็มอยู่ข้างหน้าผมครับแล่นตามขึ้นตึงตังตึงตังอยู่พุ่นแม่พันธุ์ครับ เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งลูกปลานิ่น หมองมันเห็นชัดๆครับ อ่าเดี๋ยวจะลงหมองนี้แล้วครับ หมองนี้คงจะเห็นอยู่เพราะว่าหมองนี้มันแดดมันส่อง โอ้ลูกปลานิ่นครับ อึ๊บเต็มน้ำเลยครับ ปลานิ่นหลายรุ่นครับ เดี๋ยวผมจะพาลงบันได อ่าตอนนี้กับปลานิ่นครับ ปลานิ่นอาจจะเห็นแหน่บ่เห็นแหน่เนาะมันแดดส่องคนมีแต่หมูปลานิ่นนะครับหมูปลานิ่นน้อยครับหลายครับนี่พวกหอยอยู่น้ำ เขานี่ครับนี่ น้ำเต้าเฟื่อง น้ำเฟื่องที่ผมเกี่ยวลงนี่ครับ อุ้ยหลายครับหอยนี่หลายหลายหลาย อ่าลูกปลานิลก็จะเป็นลายรุ่นครับ อ่าเป็นโมเป็นโมอยู่กับมีครับ เห็นคนมันก็ตื่น อาจจะแนมเห็นแหน่บ่เห็นแหน่นะครับเนาะปลานิลมันก็บ่ทันใหญ่แห้งครับตอนนี้ อ่าก็เป็นโมอยู่ครับ หลายครับตัวนี้ ตัวนี้เราก็สามารถเลี้ยงกินได้ครับปลาสามารถเลี้ยงกินเองได้เราบ่ต้องไป บ่จำเป็นก็บ่ต้องเข้าตลาดเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้อันมันก็เป็น ช่วงอาหารแพงครับอิหยังก็ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างแล่นขึ้นก็เบิดทุกอย่างครับ เราก็สามารถเลี้ยงกินเองได้ครับอ่าเราบ่ต้องง้อตลาดเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นหอย อ่า นี่จะเป็นหอยครับ เป็นหอยขมหอยเชอรี่ อ่าอยู่นี่ก็หลายครับผมเลี้ยงพี่อยู่นี่หอยเชอรี่กำลังซ้ำผมมือครับ ซ้ำผมมือหอยขมอยู่นี่ก็ปลาลูกเป็นคู่ออกแม่ไผ่ลูกเต็มกันหน้าครับอยู่นี่ จะน้อยก็จะได้ ใหญ่มานี่ก็จะได้จับไปทำอาหารครับเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับช่วงปลาปลาใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็แค่พาพี่น้องมาเบิ่งว่า เฮา เฮ็ดจังใดให้จังสิลด การใช้จ่ายได้ ในยุคนี้ครับเพราะว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคอิหยังแพงครับถ้าเราจะไปซื้อกินอย่างเดียวเฮาก็จะบ่ไหวเนาะครับเนาะ ซื้อกินอย่างเดียวก็จะบ่ไหววิธีการเลี้ยงนั้นก็บ่ได้ยากเนาะครับแค่เอาเฮ็ดคือผมนี่แหละครับเอาเฟืองถิ่มลงครับนี่ เฟืองเกี่ยวข้าวถิ่มลงเฮาก็บ่ได้มาเกลือเบิดมื้อเบิดเว้นครับแค่เช้านึงเฮาก็มาเบิ่ง เบิ่งแค่มื้อละเช้าแลงแค่นั้นครับ เบิ่งเช้าแลงครับ มาเกิดเบิ่งแล้วตามที่เฮาเฮ็ดงานหน้านะครับเฮ็ดข้าวเขาคือข้าวจังซี่ของผมก็บ่บ่บ่ขี้ลายเด้อครับข้าวนี่ข้าวงามอยู่แต่ว่าเบิดบืนงานนี่ก็อย่างใดก็บ่เกิน สามสี่ สอบเนาะครับ สามสี่ สอบแต่สมมุติว่าเฮาเลี้ยงปลาไปกินเองครับ อ่าเลี้ยงปลาไปกินเอง ปลาอยู่นี่สามารถเลี้ยงเฮาได้ตลอดปีเลยนะครับนี่ งานหน้างานเดียวนี่ครับ อ่างานหน้างานเดียวนี่สามารถเลี้ยงเฮา มีแนวกินได้ตลอดปีครับบ่ว่าจะเป็นหอยบ่ว่าจะเป็น ปลาเนาะครับเนาะจักหน่อยผมจะเอากบมาลงครับ ผมจะเอากบเดี๋ยวนี้ผมมี มีแพแม่พันธุ์กบอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคู่ครับผมเลี้ยงมานี่ก็หลายเดือนนะครับใหญ่หมดแล้วครับ นะครับลูกปลานิลครับมันหักโอ้เดี๋ยวเห็นปานไหน ผลเป็นหมูเป็นหมูอยู่ครับลูกปลานิลพุ่นอ่าอาจจะเรียกเห็นแหน่บ่เห็นแหน่นะครับเนาะ หลายครับหลายครับอยู่นี่โอ้ยหลายหมื่นโตครับกันจะว่าเป็นแสนกระถึงครับอยู่นี่ปลานิลหลายแห่ง ลูกปลานิลครับ อ่า เดี๋ยวผมจะฆ่าขึ้นมานี่ ลงมาเบิ่งครับลงมาเบิ่งระวังหัน อึ๊บได้ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ น้ำอยู่นี่ก็บ่เลิกดอกครับน้ำอยู่นี่ก็ประมาณ ห้าสิบเซนอ่าประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนี่ครับบ่เลิกครับบ่เลิก ตัวนี้ผมตัดเตาเฟืองออกครับตัดกกเขาออก ครับลูกปลานิล อึ๊บเดี๋ยวพาขึ้นมา อึ๊บ อ่าตามกันเทนะครับผมก็ปลูกตะไคร้ครับ ที่มีตะไคร้ ตัวนี้ก็เป็นกบบักขามขามยักษ์ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นบักขามยักษ์ ปลูกไว้น้ำกันแท่นะครับ ส่วนนี้ผมก็บ่ได้เกลือหัวอาหารปลาแม่พันธุ์กันกับบ่ขึ้นมาปานใดครับ เลี้ยวเห็นบ่ค่อยชัดปานใด กันเอาหัวอาหารมาหว่านลงก็ขึ้นมาหลายอยู่ครับแม่พันธุ์เพิ่นแต่ว่า ช่วงเช้านี่ลูกลูกปลานิ่นขึ้นหลายครับผมก็บ่อยากมาหว่านปานใดช่วง อ่าจะเป็นใบตองกล้วยครับใบตองกล้วยแห้ง ตองกล้วยแห้งครับเวลาใบตองเขาตัดลงครับกกกล้วยคือกกกล้วยนี่ครับ นี่เขาตัดใบ เหลืองใบหยังเพิ่นก็ถิ่มลงครับถิ่มลง ปลาก็สามารถกินได้ครับ ปลากินได้หอยกินได้ครับนี่จะเป็นไม้ ไม้ไผ่ไม้หยังก็ถิ่มลงน้ำเกียน้ำขางนึงสิครับหอยก็จะจับเนาะครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย อ่าครับ การเลี้ยงผมก็พาเลาะเบิ่งแล้วเนาะครับว่า ว่าอาหารการกินอยู่ข้างหน้าตัวนี้ก็ถือว่าเลี้ยงชีวิตเฮาได้ตลอดปีเลยครับเปรียบเทียบกับเฮ็ดนาเนาะครับหน้าหน้างานเดียวก็แค่แค่งานเดียวไปเฮ็ดข้าวก็บ่ได้กี่สอบหรอกครับ อ่าไปเฮ็ดข้าวก็บ่ได้กี่สอบ คันเฮามาเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงทุกอย่างที่ลงในคันนาไว้แต่กินครับเฮาก็สามารถลดต้นทุนเฮาได้หลายเติบครับ หลังจากหันเฮาก็คือมีไผอยากปลูกผักตามเลาะๆกันแท่งสิครับ จะเป็นผักพายหรือว่าผักขะแยงสิครับก็สามารถปลูกได้ครับ อ่าคันคือมีไผอยากเฮ็ดอ่าก็ อยากเลี้ยงสิก็สามารถเลี้ยงได้ครับตามที่ผมบอกนะครับเนาะแต่อันดับแรกก็จะเป็น แหล่งน้ำนะครับอ่าน้ำก็คือสำคัญที่สุดคือคือแหล่งน้ำเนาะครับเนาะคันบ่มีแหล่งน้ำก็จะเฮ็ดยากแน่คันจะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวก็บ่ได้ครับ เพราะว่าฝนบ่ตก เราก็ต้อง เติมน้ำอยู่เรื่อยคือหน้าผมจังซี่ผมก็ผมมีสายใหญ่ครับผมมีสายใหญ่เวลาบกลงผมก็สูบสูบมาใส่ครับผมบ่ ผมบ่ได้ปล่อยไปแห้งเนาะครับเนาะคันปล่อยแห้งก็คือปลาจะตายคันผู้ใดบ่มีแหล่งน้ำก็คือเฮ็ดยากอยู่ครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ